สำหรับวันนี้มาดูข่าวดีโดยมีการจัดตั้งธนาคารประกันสังคมเพื่อผู้ประกันตนจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อเพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยคุณบุญส่งทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมได้เปิดเผยถึงกรณีที่มีสื่อจากหลายสำนักได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับการจัดตั้งสถาบันการเงินของสำนักงานประกันสังคมว่าเรื่องดังกล่าวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงแรงงานได้มีความห่วงใยในประเด็นดังกล่าวโดยมอบหมายให้นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเพื่อประโยชน์ของพี่น้องผู้ประกันตนเป็นที่ตั้งซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ได้สั่งการให้สำนักงานประกันสังคมดำเนินการพิจารณาเรื่องดังกล่าวอย่างรอบคอบเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่พี่น้องผู้ประกันตนโดยเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่ากรณีการจัดตั้งธนาคารประกันสังคมนั้นสำนักงานประกันสังคมได้ดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลที่มุ่งช่วยเหลือพี่น้องผู้ประกันตนให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนอย่างมีประสิทธิภาพมีความมั่นคงซึ่งขณะนี้การจัดตั้งธนาคารประกันสังคมยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาความเป็นไปได้และจะมีการนำเข้าที่ประชุมบอร์ดประกันสังคมในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้และเมื่อได้ข้อสรุปแล้วจะรายงานความคืบหน้าให้แก่พี่น้องผู้ประกันตนได้รับทราบอย่างแน่นอนโดยที่ผ่านมาคณะกรรมการประกันสังคมได้รับทราบรายงานผลการศึกษาของคณะอนุกรรมการศึกษาข้อเรียกร้องของกลุ่มแรงงานเฉพาะกิจและแต่งตั้งคณะอนุกรรมการศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดตั้งธนาคารประกันสังคมขึ้นมาโดยทุกขั้นตอนดำเนินการนั้นสำนักงานประกันสังคมได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาดำเนินการเพื่อความโปร่งใสมีข้อมูลสนับสนุนที่ชัดเจนสามารถตรวจสอบได้และคำนึงถึงเสถียรภาพของกองทุนประกันสังคมเป็นสำคัญโดยเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมได้กล่าวว่าต้องขอบคุณทุกท่านที่มีความห่วงใยต่อเสถียรภาพของกองทุนประกันสังคมและขอเรียนให้ทราบว่าที่ผ่านมาสำนักงานประกันสังคมได้พิจารณาการลงทุนโดยนักลงทุนมืออาชีพอย่างรอบคอบเพื่อสร้างประโยชน์สูงสุดให้แก่พี่น้องผู้ประกันตนที่เป็นเจ้าของเงินกองทุนร่วมกันโดยมีการเปิดเผยข้อมูลผลตอบแทนของกองทุนให้ทราบทั้งรายปีและรายไตรมาสผ่านทางเว็บไซต์สปส ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยการลงทุนมีทั้งในประเทศและต่างประเทศซึ่งผลการบริหารกองทุนประกันสังคมณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หกสี่ มีการลงทุนในหลักทรัพย์ที่มีความมั่นคงสูงในสัดส่วน เจ็ดสิบห้ จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลักทรัพย์เสี่ยง ยี่สิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เงินลงทุนสะสมสูงถึง สองจุดสองแปด ล้านล้านบาท ประกอบด้วยเงินสมทบที่นำเงินลงทุน หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านบาท และดอกผลสะสมจากการลงทุนกว่า แปดจุดสามสี่ แสนล้านบาท จึงขอให้พี่น้องผู้ประกันตนทุกท่านที่เปรียบเสมือนกับสมาชิกครอบครัวประกันสังคม มีความเชื่อมั่นในเสถียรภาพของกองทุน ทั้งกองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทน ว่ามีเพียงพอต่อการจ่ายสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนในระยะยาวอย่างแน่นอน ทั้งนี้สำนักงานประกันสังคม พร้อมทุ่มเทและตั้งใจทำงาน เพื่อประโยชน์ของผู้ประกันตนทุกคนเป็นสำคัญค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ